สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากกลุ่มสสารทั้งสี่ เอาสสารแรก
สสาร
สสารแรกครับนพรุตครับ
สสารที่สองครับก้องภพ
ครับสสารที่สามสถิตครับ
นภัสสิริวรรณสารค่ะ
โอเค เรามาเริ่มที่วัตถุดิบอันแรก
ครับ อันนี้ก็จะเป็นปูอัดแท่งครับ
อ่า
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแซลมอน แล้วก็จะเป็นวาซาบิครับ
อืม
ก็จะเป็นมายองเนส
อือฮึ
แล้วก็ข้าวสวยญี่ปุ่นครับ ก็ไซลิงครับ แล้วก็ผงวุ้นครับ
นี่
แล้วก็เป็นอะโวคาโด ก็พร้อมกับสาหร่ายครับ แล้วแตงกวาญี่ปุ่น ครับก็เป็นน้ำมันครับน้ำมันพืช
เกลือ
ก็เป็นเกลือครับ
อืม
ครับ แล้วก็โชยุครับ
ค่ะเดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำมันก่อน ก็คือเอาน้ำมันนะคะ ไปแช่ฟรีซ เพื่อที่เราจะเอามาทำเป็น ซอยซอสคาเวียร์นะคะ ถ้าถัดมานะคะก็จะเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะคะ อันแรกก็จะเป็นแตงกวาญี่ปุ่น โดยเราก็จะทำการหั่นแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ แตงกวาญี่ปุ่นที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นแตงกวาญี่ปุ่นออร์แกนิก ซึ่งก็จะมีความกรอบแล้วก็ เนื้อแน่นกว่าแตงกวาไทยค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นการเตรียมอะโวคาโดนะครับ โดยที่เราจะหั่นเนี่ยเป็นแว่นๆครับ
ช่วยกันแกะ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นการเตรียมปูอัด นะครับ โดยเราจะทำการฉีกเป็นเส้นๆ แล้วก็นำไปคลุกกับซอสมายองเนสครับ
ทานมานะคะ เราก็จะทำการคลุก มายองเนสนะคะ กับปูอัดที่เราได้ฉีกเอาไว้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการเตรียม soy sauce คาเวียร์ค่ะ โดยเราจะใช้ผงวุ้นนะคะ กับอันนี้คือน้ำโชยุนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไปอุ่นค่ะ แล้วก็ละลาย ถัดมานะคะ เราก็นำโชยุที่เตรียมเอาไว้นะคะ กับน้ำมันที่แช่เย็นจัดเนี่ย มาใช้ไซริงดูดค่ะ แล้วก็หยดลงในน้ำมัน โชยุก็จะกลายเป็นเม็ดคาเวียร์ให้เรานะคะ
ต่อไปจะเป็นการเตรียมแซลมอนนะครับ โดยที่เราจะหั่นหนังแล้วก็แล่แซลมอนเป็นให้เป็นชิ้นพอดีคำครับ ต่อไปจะเป็นการเตรียมข้าวนะครับ เราเราใช้ข้าวสวยญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่ามันมีเม็ดกลมแล้วก็จะเหนียวนุ่มกว่าข้าวไทยครับ
โดยอันนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนการเตรียมวาซาบิโฟมนะครับ โดยเราจะนำนมที่แช่เย็นไว้มาผสมกับวาซาบิแล้วก็ใช้เครื่องเครื่องปั่นเพื่อตีเป็นฟองนะครับ ครับ อันนี้เราจะทำการ เตรียมสาหร่ายเพื่อที่จะห่อนำมาห่อเป็นซูชิ hand roll นะครับ หลังนั้นเราก็นำข้าวมา
ต่อไปนะครับก็เป็นการทำซูชิ hand roll โดยที่เราเอาเจ้าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยมา วะจัดวางครับเข้าด้วยกัน เป็นอะโวคาโดครับ อันนี้เป็นโชยุ ที่เราได้ทำก่อนหน้านี้ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นซูชิ hand roll อีก วัตถุดิบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นปูอัดกับซอสมาโยแล้วก็เป็นแตงกวาครับ อันนี้ก็จะเป็นวาซาบิโฟมที่เราเตรียมไว้ครับ
อันนี้เป็นซูชิ hand roll หน้าปูอัดนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นซูชิ hand roll หน้าแซลมอนนะครับ
ยกนิ้วหน่อยยกนิ้ว
อันนี้ชอบจานไหนมากกว่าคะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้อร่อยกว่าอ่า
อืมโอเค
ขอบคุณครับ